สวัสดีครับมาพบกับช่างท็อปคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะครับ วันนี้ช่างท็อปนะครับ มาเข้าครัวนะครับ จะพามาทำนะครับ ผัดกะเพราเนื้อครับ นี่ครับเนื้อครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ ตำพริกกับกระเทียมครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ตำครับผมตำให้ละเอียดเลยนะครับ เพราะเราต้องการความเผ็ดร้อนนะครับ จากพริกแห้งนะครับ เราจะใส่พริกแห้งแล้วก็พริกสดนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ ครับ พอละเอียดแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปครับ สับเนื้อครับผม เดี๋ยวหาเขียงก่อนนะครับ ตอนแรกก็ หั่นก่อนนะครับเพื่อความ เวลาเราสับมันจะสับได้ง่ายๆนะครับ เราต้องหั่นก่อน เมนูง่ายๆครับ ที่ใครๆก็ทำได้ครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนเขียงนะครับ เพราะว่าเขียงนี้มันเงียงครับมันไม่เพียงกันนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเขียงใหม่ก่อนครับ พอสับละเอียดแล้วนะครับ ก็ พักไว้ก่อนครับ นี่ครับคือ ใบกะเพรานะฮะ กลิ่นหอมมากเลยครับขั้นตอนต่อไปก็ ตั้งกระทะครับผม สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือทอดไข่ดาวก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอน้ำมัน ร้อนก่อนนะฮะ ใส่ไข่ลงไปเลยครับ สวยงามครับผม เราจะปล่อยไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปซูนมันนะถ้าเราไปซูนมันเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ เดี๋ยวจะเอาแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับไข่แดง แบบลาวานะครับ โอเคออกมาพักก่อนนะครับแล้วก็มาผัดกะเพรากันเอาน้ำมันออกนิดหน่อยนะครับ เหลือน้ำมันแค่นิดเดียวครับผม อย่าใส่น้ำมันเยอะนะครับ ใส่พริกลงไปคั่วเลยครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับคั่วให้หอมนะครับ ถึงทีเด็ดของเรานะครับ เนื้อวากิวจากประเทศญี่ปุ่นครับผมคั่วไปเรื่อยนะครับ ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ เผ็ดร้อนจริงครับผม บอกเลย เด็ดครับเมนูนี้ เดี๋ยวเราจะคั่วให้แห้งนะครับ คั่วให้น้ำแห้งไปเลยนะครับผม ทำเซียนเหมือนเรียนมา พอผัดแห้งแล้วนะครับ ก็ต่อมาก็ปรุงรสนะครับ นี่ครับรสดีครับ เริ่มต้นเลย ใส่ลงไปเลยครับ นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเค็ม เพิ่มความนัวเข้าไปอีกด้วย ผงนัวครับชูรสนะฮะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลานิดหน่อยนะฮะ ซอสหอยไม่มีครับ ไม่ใส่ ชิมครับ โอเคแล้วครับ ใบกะเพรานะฮะ ใส่ลงไปเลยครับผม ใส่ทั้งดอกทั้งใบเลยนะ เพื่อความร้อนแรงเผ็ดร้อนนะฮะ ปิดแก๊สเลยครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ผัดกะเพราเนื้อโกเบจากประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวมาจัดจานกันเลยครับ นี่ครับ ข้าวสวยร้อนๆ นะฮะ แล้วก็ราดผัดกะเพราลงไปนะฮะ กลิ่นหอมมากเลยครับ หอมเตะจมูกครับ ใส่แบบจุกๆ นะครับ เพราะว่าเรากินคนเดียวนะฮะ ครับ หน้าตาครับผม เดี๋ยวโปะด้วยดาวครับ หนึ่งฟองนะฮะ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ กลิ่นหอมน่ารับประทานครับ สีสันน่าบริโภครับประทาน กินซะแตกแดกยาง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับว่ารสชาติจะหอมหวนชวนกินเหมือนหน้าตาคนทำหรือเปล่าครับ กะเพราแบบจุกๆ นะฮะ กับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ จัดไปครับ เผ็ดร้อนครับ หอม อร่อยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ไปกินข้าวก่อนนะฮะ